สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมก็สิมาเฮ็ดเตรียมพื้นที่สถานที่ไว้สำหรับ ช่วงสงกรานต์ อ่าสิมาเปลี่ยนแปลงจาก สระที่เลี้ยงเลี้ยงปลาครับสิมาเฮ็ดเป็นสระน้ำไว้ให้คนเล่นสงกรานต์นี่ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องได้บ่ต้องเปลืองเงินดี ช่วงนี้ ต้องประหยัดครับยุคนี้ นี่สิขุดดินตรงนี้ไว้มากั้นเป็นคูหม้องนี้ อ่ากั้นกั้นเป็นคู แล้วที่ได้เอาน้ำหาแนวมาปูตรงนี้แล้วก็ที่
นกกระปูตาแดงแห้งกระต่าย
ปล่อยน้ำมาตรงนี้ครับ เราก็สิได้มีสระ
โอ้ รุ่นใหม่ดิ้น กระต่าย
อืม อืม ง่ายดินมันแข็งครับพี่น้อง ต้องเอาเอาน้ำมันรอ น้ำมันรอไว้ให้มันอ่อนๆมันจั่งสิขุดได้ อืม ถ้าสิไปซื้อ บ่อยางก็สิหลายบาทครับ เราก็ ปีหนึ่งก็ได้ใช้แค่ครั้งเดียว เราขุดจั่งซี้เราก็บ่ได้เสียหยังเลย ผ้าใบเราก็หาผ้าใบที่บ่ได้ใช้มา มาปูเอา พอได้ คลายร้อนได้ครับพอได้เล่นสงกรานต์ได้ อืม อืม
อืม
เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ก็สิพอไปเท่านี้ยังบ่แล้วดอกเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดต่อ มันได้เวลามันค่ำแล้วครับจะได้เฮ็ดแนวกงแนวกินพร้อม อ่า พอได้ ขุดไว้อันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันถึง จ่อๆมือใกล้ๆมือปุ๊บมันก็สิขุดบ่ทัน นี่ได้ซ้ำนี่ก็เอาแค่นี้ก่อน อ่าสิขอจบคลิป
ยังไม่ถึงสาม
อันนี้ไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยมา เฮ็ดต่อกันไหม ตอนนี้ไปก่อนครับผม พี่น้องครับอันนี้ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิเฮ็ดความสะอาด ให้มันเรียบๆเนี่ยเดี๋ยวผ้ายางมันสิ มันสิเจาะไอ้ก้อนหินมันสิเจาะหัว น้ำมันก็สิไหลออกครับ ทำความสะอาด พอทำความสะอาดเสร็จก็สิเอาผ้ายางมาปู น้ำมาใส่ก็สิ เป็นสระเด่นสงกรานต์ได้แล้วครับ อ่า ใกล้แล้วล่ะครับผม
โอ้โห ไม่แต่ดิน อืม
เฮ้ย กล้องจะตก ตักดีๆดิ
เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เสร็จสิ้น
เอาเอาไป
ไม่กวาดมาให้ลุงอีกทีนึง นี่ก็ได้มั้งนี่ นี่ก็ได้แล้วมั้งไม่ต้องเอาหรอก นี่ก็พอแล้วล่ะ
พอยังคะ
พอแล้วครับ
หนึ่งสองสาม ไว้ไว้มันโดน
จะเสร็จแล้ว
ว่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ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 
อืม
เต็มไปด้วยรอยสัก
อืม พอแล้ว
เย้ได้แล้ว
อืม
ลองลงไปหน่อยสิ
เย้ อ๋อเตรียมจะเอาน้ำมาปล่อยใส่แล้ว
เย้ได้แล้ว
อ้าว หยุดหยุดก่อน
นอนรอ
อืม เย้ อืม
ซอนนันเตนันเต
อืม
รวยเรารวยแล้ว
อ้าวหยุดก่อน
สงสัยน่าจะเป็นหิน
หนีก็ออกออก
เฮ้ยทำไมดินมันทะลุได้อะ
ยินเลย ลูกก็ช่างมันเถอะ
ว้าได้ไหมล่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ที่ต้องมาใส่ตรงนี้
ถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหมเนี่ย ทำอะไร
มันจะได้นิ่มๆผ้าจะได้ไม่เออมันจะได้ไม่อันนี้
ทะลุ
อืม ผ้ามันจะได้นิ่มๆอืม
อุ้ยทำไมมีรูด้วย รูควาย
ลุงหวังตอนยังไม่ปูทำไมมันดูเล็กๆทำไมมาปูมันใหญ่จัง
อืมใหญ่ไหมอ่ะ
ลุงหวังหนูนั่งแล้วนะ
อืมก็นั่งไปสิ
เย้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 
ลงมาดิ
เย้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 
อุ้ยเปื้อนโทรศัพท์
อืมเอาดีนะ
นิด
โทรศัพท์พังนะ
ฮะ
โทรศัพท์พังนะ
อุ้ย
โทรศัพท์พังโดนตีนะ
โดนนิดนึงเฉียว เดี๋ยวขอเช็ดก่อน เช็ดไม่ได้
ขอต้องเข้า
ลุงหวังขอเช็ดหน่อยนะ
ไม่ได้กินเยี่ยว
ใครเยี่ยวใส่ ฮะ
ไม่ได้เยี่ยว
ใช่หรือเปล่า
ไม่หนูไม่ได้เยี่ยว
ใครจะไปเล่นด้วยล่ะอย่างงี้
หนูไม่ได้เยี่ยว
อืม เรียบร้อยครับผมก็จบคลิป ได้เล่นน้ำสงกรานต์พอดี ครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับผม